คุณลุงครับ แล้วลุงลองบอกซิว่าตั้งแต่ผีนางรำออกอาละวาดเนี่ยชาวบ้านที่เห็นประการได้บ้างฮะ
โอ้โห ทุกคนขนหัวลุกไปหมด ไม่มีใครกล้าออกนอกบ้านเลย คุณคิดดูสิ ผีนางรำหน้าขาวซีดปากแดงเหมือนเลือด ไม่รู้ว่ามันจะมาเอาชีวิตของพวกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โห นี่คุณลุงเราจะเห็นภาพขนาดนี้แสดงว่าคุณลุงก็เจอผีนางรำแล้วใช่ไหม
เปล่าไม่เคย
อ้าว ฟังตั้งนาน
กำไรมันหายไปไหนนะโอ๊ยเช่ามาเป็นชุดด้วยสิ มีถ้าหายไปโดนปรับแน่เลยค่ะ
ติตีหาอะไรจ๊ะ
ก็หา โอ๊ยคือคือโอ๊ยติไม่ได้หาอะไรหรอกค่ะคือแค่แปลกใจอะว่าทำไมวันนี้ถนนหนทางมันดูสะอาดสะอ้านก็แค่นั้นเองอะจ้ะคือไม่ได้หาอะไรเลย
สวัสดีค่ะจ่าเป็นยังไงบ้างคะ มีเบาะแสเรื่องผีนางรำเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้ยยังเลยนี่ชาวบ้านเขาก็กลัวกันนะเขาไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนเนี่ยพอตกตอนเย็นนะโอ้ยปิดบ้านกันหมดเลยอะ
โอ้ยถ้าขืนปล่อยไปแบบนี้นะต้องแย่แน่เลย
แย่ที่ชาวบ้านไม่ได้ทำมาหากินใช่ไหมครับ
ฉันไม่มีข่าวส่งบกเลยอุตส่าห์คุยเรื่องนี้โม้ไปเยอะด้วย
โอ้ยนึกว่าอะไร
ตายแล้ว
จ้าจ้าจ้าจะเฉย ฉันหาตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เอง
มีอะไรบ้างมีอะไร
คือฉันเจอกำไลนางรำตกอยู่แถวนี้ ของอาถรรพ์แน่ๆเลย
ชัดเลยอะจะเอาคืนมายังไงดีวันนี้
ยังใหม่อยู่เลยนะ
จ้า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 คือของของผีอะคือเอาไปไว้ที่วัดดีกว่ามั้งเดี๋ยวของของของอย่างนี้เอาไว้กับตัวไม่ดีหรอกเดี๋ยวติติเอาไปคืนให้มา
เออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจ่าเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เอองั้นดีเลยจ่าสัมภาษณ์จ่าเลยดีกว่าผมว่านะเนื่องจากเป็นคนพื้นที่ นี่กำกึ่งกอยาปกตินะเดี๋ยวทำสุขุพิเศษส่งบกเลยเว้ย
ไม่ดีมั้งฉันพูดไม่เก่งอายเขา
คิดดูดีๆนะออกทีวีเป็นผลงานนะไม่แน่ละเลื่อนขั้นเยอะเลยนะนี่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวโอ้พูดครอบหูเลยนะ
จริงเหรอ
เอาดิ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
แหม ไหนบอกว่าอายไง
โอ้ยตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างจะมัวแต่อายไม่ได้หรอก
มามุมนี้มามุมนี้เลยมานี่เลยไม่เสียเวลามามุมนี้มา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 ถามกันมาเอาเร็วเร็วกำ
เอาเลยเหรอเอาเลย